สวัสดีครับพี่น้อง มาอ่อมน้องงัว
น้องวัว
พูดนะไข่สา
ไข่สาหลายหลายพี่อันนึงเฮาหั่นแล้ว
พูดนะ
อันนี้ต้มแล้วเด้อพี่น้อง
ต้มแล้วพี่น้อง
ต้มแล้วขั้นไผเอาน้องสุดมากกับต้มน้ำ
ต้มแล้ว
อืม
นี่ผักที่จะออมพี่น้อง นี่ผักคาด
ผักคาด
ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศหรือใบชะพูนั่นล่ะ
ใส่ผักกาดไปน้ำ โอ้เราใส่หลายผัก
แม่นไผมีผักหยังกะใส่ลงไป
ที่ขาดบ่ได้ก็ต้นหอมผักซี่
ซีลาว
ซี่ลาวพี่น้องใส่ผักได้หลาย เพราะว่าของแซ่บมันมีหน่อย
แม่น
นี่แพงขนาดนี้นี่หั่นโอ้ยแมงวัน หั่นดีๆครับผมอ่ะน้องบีหั่นเรียบร้อย
เดี๋ยวสิไปข้างหม้อ
เดี๋ยวมา ตำเครื่องก่อน
แม่น
ตะไคร้พริกแห้งนี่ ผู้เฒ่ามากครับผมของดี จนใจผู้สิแบงนี่ล่ะของแซ่บของแซ่บ ตะหน่อยไปเกี่ยวเขามา ซอยปะนวล กลับมา คำตะไคร้พริกแห้งพี่น้องตำเลย
พริกแห้งเฮากะเอาเด้อผู้ใดมักเผ็ดกะใส่ แต่ว่านี่เฮาจะใส่บ่ค่อยเผ็ดดอก
ครับผม บ่ค่อยเผ็ดเดี๋ยวจำแก้วเอา
ยายจะกินบ่ได้
นึ่งข้าวเรียบร้อยแล้วครับผม
กินกับข้าวเหนียว
กินกับข้าวเหนียวมื้อนี้ โอ้ย2-3ติ๊บ เฮ็ดกับข้าวไว้ทา
กับทอดหมู
ทอดหมูพร้อม นี่ทอดหมู3ชั้น มีแก้วพร้อมแก้วข้นแก้วพริกผงปลาร้า อ่ะปิดไปก่อน เดี๋ยวตอนแรก กินข้าวน้ำกัน หอมๆพี่น้อง นัวๆออบน้องงัว อ่ะให้น้องบีเตรียมของแป๊บนึงครับผม
ใส่หัวหอม
มีหอมแดงก็ใส่หอมแดงเนาะ
แม่นอันนี้เขาใส่หัวหอมลงเลย
หัวหอมเลย ตำพ่อหยาบๆนี่แหละพี่น้อง ซีเหล้าต้นหอมน้องบีเตรียมไว้แล้ว นี่ ผักคาดผักอีเลิศ น้องงัวน้องงัว
เอาลงเลยเพราะว่ามันต้มแล้วพี่น้อง
เพราะว่ามันต้มแล้วเอาน้ำนัวอย่าบ่แม่นไปล้างเด้อ
แม่น อย่าเอาทิ้งนะ
ถ้าล้างน้ำนัวมันเนี่ย เสียรสชาติมันเลยพี่น้อง
ต้องเอาทิ้ง
บ่ต้องเอาทิ่มครับผมน้ำนัวมันนี่สุดยอด อ่ะ
เครื่องลง
ปึ๊บ ตะไคร้ โอ
ตะไคร้
้ หอมหอมหอม
ขั้นเฮานั่นเดี๋ยวเฮาสิเติมน้ำอยู่นี่เฮาบ่ได้เติมน้ำ
เติมน้ำลงไปจักหน่อย เพื่อความกลมกล่อมใส่ผักหลายๆพี่น้องเพราะว่า มันต้องใส่ผักหลายๆกินผักสดน้ำนัวมันเนาะบีเนาะ
แม่น แม่น ออมน้องงัวออมอันนี้ต้องใส่น้ำคือกันกับออมเครื่องในจังซี่ล่ะ
กินผักสดน้ำนัว อ่ะรอให้เดือดก่อนเดี๋ยวน้องบีจังสิเอาล้างโคกมาเลยบี น้ำล้างโคกอ่ะ นี่น้ำล้างโคกเลย
เพราะว่าตะไคร้เฮายังอยู่ในนี้เนาะ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อน
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนพี่น้องเดี๋ยว น้องบีจังสิมาปรุงรสนะ
จะปรุง
เอาบ่ได้
ปานวลเพิ่งมาจากหน้า
<laughs> อยากหอมก็หอมบ่ได้มันคายอาบน้ำกันเด้อ เอาบ่ได้เอาบ่ได้เอาบ่ได้ <laughs>
อยากไปกับปานวล
บ่เอาแม่อาบน้ำก่อนเด้อ เอายิ้มหวานยิ้มหวา
ไปเลี่ยมตาเลี่ยมตาไม่เอาไม่เอา
น อาบน้ำ
มาพี่น้อง
มาปรุงรส
ปรุงรส ใส่น้ำปลาร้านี่ล่ะ
ออมขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดก
ใส่ แบบอีสานบ้านเฮาน้ำปลาร้านัวๆครับผม
เฮาเฮ็ดเพื่อผักนำเด้
เฮ็ดเกลือผักเดี๋ยวผักลงเดี๋ยวมันจืด
เดี๋ยวน้ำผักจะออกอะนะ นัวจักหน่อย
ผงนัว นี่ผงนัว แค่นี้แหละ กับน้ำปลาใส่ป่ะนิดนึง
ใส่น้ำปลานิดนึงบ่หลายเพราะว่าเราจะเน้นเป็นน้ำปลาแดก
เน้นด้วยน้ำปลาแดกพี่น้อง
มันต้มสุกมาแล้วมันเฮ็ดง่ายๆนึงดอกรอแต่ให้มันเดือดซื่อๆ เดี๋ยวมันซิมมันก่อน
ชิมมึง ชิมเลย โอเค เดี๋ยว
จะเอาผักลงมันเดือดก่อน
ให้มันเดือดก่อน สารพัดผักแต่ว่าผักที่ขาดบ่ได้กับน้องงัวก็คือผักกันนี่พี่น้อง
ผักคาด
ผักขาดมันสิอุ้ยแต่หน่อยมาก น้องงัวน้องคุ้ยนี่
เอิ้นแต่ว่าเอากายถือกันเนาะคล้ายๆแบบว่าบ่สุภาพก็คือมันเดาลิ้นน่ะนะ
สุดยอด มันซ่าลิ้นไหม
แม่นมันซ่าลิ้นบ้านเฮานี่เอิ้นอีกแบบนึงอะนะ
บ้านเฮาเอิ้นเดาลิ้น
แม่น
ก็มีผักชีลาวต้นหอม ว่าล่ะใส่ผักอะผักกงผักกาดก็ใส่ไปเลย
ผักกาด ผักกันอีหยังเฮามีเฮาก็ใส่ลงไป
ใบชะพลูก็ใส่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ขาดบ่ได้คือกัน
มา หม้อเดือดแล้ว
อ่ะ หม้อเดือดแล้ว ไป
เอาผักลง เพราะว่ารสชาติได้แล้ว
รสชาติน้องบีซิมแล้ว นี่พวกนะ นี่ล่ะน้ำนัวมัน
น้ำนัวมันที่เฮาต้มนั่นอย่าเอาถิ่ม แล้วเฮาก็เอามาหั่น แล้วเฮาก็เอาลงคือเก่าเลย
ถ้าบ่ลวกจิ้มเอา ถ้าบ่แบบเขาเจ้าอยากลวกจิ้มจังซี่จังเอาถิ่ม แต่ว่า ถ้าเขาเจ้าอ่อมส่วนมากเขาเจ้าบ่เอาน้ำ
น้ำต้มมันบ่เอา
น้ำต้มมันบ่เอาถิ่ม หอม หอมผัก ใส่ผักหลายๆ พี่น้อง พวกไหนเห็นบ่
แซ่บ
อุ้ย อ่อมน่องงัว
อุ้ย หอม
สุดยอด very good เลย ปาดอีโท เสร็จเรียบร้อยเห็นบ่บี โอ้ ใส่ผักต้นหอมผักชี
เฮากะรอผักสุกก็เสร็จแล้ว เพราะว่าเฮาปรุงรสได้แล้ว
เพราะว่าก็น่องงัวเขาเจ้าก็ต้มมาแล้วเนาะ
แม่น
มันก็สุก
มันสิมีน้ำนัวในตัวมันนำ เฮาซิมมันก่อน
ใส่ผักลงไป ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเด้ เพราะว่างัวมันออก
ถ้าเป็นน่องงัวน่องควายของเจ้าของออก บ่ให้พี่ให้น้องซังกันเลยเด้
แม่น ซังกัน แม่น เครียดให้กันพร้อมเดียว บ่แบ่งเด้
แนวแซ่บมานะ
ฮะ โอเค เรียบร้อยครับผม
เสร็จแล้ว ซ้ำนี่ละ
เสร็จเรียบร้อย อ่อมน่องงัว ง่ายๆ พี่น้อง เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับผม